อ๋อ
เหม็นอ่ะเหม็นก็ฮอดที่พุ่นที่บ้านอ๋อ
มันเป็นมันเหม็นมาหึงอ่ะเนี่ย
อ๋อเที่ยของเปิ้นมาหลายเรื่องก็ฮะลูก
เขาเขาเขาก็ปล่อยไว้เลยเนาะ
อ่ำยอมยืนไหนจึงมาที่ไหนตองป่านที่ไหนอ่ำยอมยืนนะเนาะ เปิ้นก็ให้ยืนวันไหนกำเดียวเนี่ยค่ะวันนั้น
อ๋อ อืม
ถามชาวบ้านเราเนี่ย
มันพูดแต่มีมันพูดมันคืออย่าง
ที่ไหนครับตัวแทนบริษัทช่างรอยมีไหนละ มาข้างหน้าครับ ยางมะตอยลงนี้นะครับ ชาวบ้านมีความเดือดร้อนมาหลายปีนะครับทางผู้ประกอบการเนาะทาง ก็ได้มาเรียกมาพูดมาคุยแต่ปรากฏว่ารับปากกันว่าจะแก้ไข ก็ไม่มีการแก้ไขอย่างจริงใจนะครับและปีนี้ยิ่งเผาแบบ แบบง่ายๆเลยชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอ่ะควันนี่ไปทุกมุมของ บ้านขุนกลางนะครับตำบลปางหมูแม่ฮ่องสอนเราตอนนี้กลิ่นควันนะถ้าสักตอนเย็นๆนี่จะลามไปถึงเกือบถึงทุ่งของหมู่ ในหมู่บ้านเราก็มีกลิ่นมีอะไรก็อยากจะให้โรงงานเนี่ย อ่าซึ่ง มีปัญหากันมาหลายปีแล้วขอให้ย้ายออกจากพื้นที่ ตรงนี้นะครับ ให้ไปทำที่เออห่างๆชุมชนเขาหน่อย เราใช่ว่าจะให้เขาหยุดไปเลยให้เขาเสียหายไปเลยไม่ใช่เขาสร้างความเสียหายกับพี่น้องประชาชนในในหมู่บ้านผมเนี่ย มาหลายปีครับ แล้วตัวเจ้าของ การเจรจาก็เป็นแบบติดๆขัดๆนะครับ ก็อยากจะให้ทุกหน่วยงานนะครับ ทางข้างบนนะครับ ชาวบ้านเราก็คงจะไม่ยอมอยู่แล้วที่จะให้ทำต่อไปก็ขอให้ย้ายออกไปให้หยุดและย้ายออกไปทำที่อื่นนะครับ ตัดพงสวัสดิ์รับหรือใครรับครับ
เป็นของบริษัททิปโก้ครับ
ทิโก้
เราแค่เป็นครับเป็นจ็อบมิกเฉยๆครับ
รับ นะครับ เรารับจ้างมิกให้เขาแล้วเราก็รู้ปัญหาของหมู่บ้านอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับว่าคุณก็หลายครั้งแล้วครับที่มาร่วม แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้าน ก็มาหลายรอบแล้วรอบนี้คุณมาทำกี่วันแล้วครับไม่เห็นบอกผมสักคำ
ธรรมดาก็จะแจ้งไว้ที่สารวัตรกำนันนะครับ
เอา อันนั้นเขาเป็นเขาเป็นลูกน้องครับเนาะ
เพราะว่าสารวัตรกำนันก็ก็รับปากว่าจะไปแจ้งท่านกำนันอีกทีอย่างเงี้ยครับ
คุณคุณก็รู้จัก ไม่ครับลูกคุยกันแบบลูกผู้ชายเลยครับเนาะชาวบ้านผมเดือดร้อนอ่ะคุณดูเนาะ
นี่ เจ็บหัว